ตำนานสมบัติจระเข้ วันนี้คุณแม่เล่าตำนานจะขอมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัดเขากะโหลก หรือเรียกว่าวัดสุมนาวาส วัดแห่งนี้ มีตำนานที่น่าสนใจ ผู้เล่าจะขออนุญาตเล่าประสบการณ์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเล่าเรื่องตำนานของวัดนี้นะคะ เมื่อขึ้นไปที่วัดโบสถ์นี้แล้ว ได้ถ่ายภาพทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งนะคะ ดูแล้วว่าเออติดแน่นอน แต่เมื่อข้าพเจ้าลงไปที่วัดแล้วไปเปิดดูกลับไม่มีภาพเลยสักภาพเดียว ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าทำไมไม่มีภาพ ทุกคนบอกว่าขออนุญาตหรือเปล่า ก็บอกเปล่า ก็เลยขึ้นไปใหม่ แล้วก็บอกขออนุญาตจะเล่าลง YouTube แล้วก็ถ่ายเหมือนเดิมทุกอย่าง เมื่อมาดูที่รถปรากฏว่าภาพมีแล้วค่ะ แสดงว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะ มาเริ่มฟังความสำคัญของวัดนี้กันเลยค่ะ นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้ว และยังถือเป็นจุดกำเนิดของธรรมเนียมการใช้ธงรูปจระเข้ในงานทอดกฐิน ซึ่งได้สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ วัดเขากะโหลกตั้งอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใกล้กับชายหาดเขากะโหลก วัดนี้มีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะพระวิหารสีทองอร่ามตาและลวดลายปูนปั้นที่วิจิตรบรรจง สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือน เมื่อเดินเข้าสู่วัดแล้ว ก็จะเห็นยักษ์สองตนยืนเฝ้าประตูวิหาร ภายในพระวิหารประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่อหว่าง อุตตโม เจ้าอาวาสรูปแรกของวัด รวมถึงรูปปั้นของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้า เมื่อเข้ามาในวิหารแล้วก็จะเห็นประวัติของหลวงพ่อหว่างอุตตโม ส่วนข้างล่าง ก็จะมีตำนานเล่าถึงว่าทำไมเหตุใดจึงมีเครื่องรางจระเข้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสมบัติจระเข้จักรพรรดินะคะ มีเรื่องเล่ากันว่าในอดีตมีเศรษฐีผู้หนึ่งที่ร่ำรวยมาก เขาไม่เคยทำบุญทำทานให้กับใครเลย และเมื่อเวลาเขาได้รับเงินมา เขาจะนำเงินทองเนี่ยไปใส่ในโอ่งน้ำ แล้วนำไปฝังไว้ที่ท่าน้ำ โดยไม่ให้ใครรู้แม้แต่ลูกหรือภรรยา เมื่อถึงวันที่เศรษฐีตายไป ก็ไปเกิดเป็นจระเข้ แล้วก็คอยเฝ้าสมบัติ วนว่ายน้ำวนเวียนอยู่ที่โอ่งใส่สมบัติ ที่ซ่อนไว้อยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านของเขา และเมื่อจระเข้สำนึกได้ ก็จึงไปเข้าฝันลูกชาย ให้ไปเอาสมบัติที่เขาได้ซ่อนไว้ที่ท่าน้ำให้นำไปทอดกฐินและสร้างกุศลเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา เมื่อลูกชายตื่นขึ้นก็นำเรื่องทั้งหมดที่ฝันนั้นไปเล่าให้กับญาติทั้งหมดได้ฟัง และทุกคนก็ไปช่วยกันค้นสมบัติที่จระเข้ได้บอกไว้ และก็พบจริงๆ แล้วก็นำสมบัติทั้งหมดนั้นไปทำบุญตามที่จระเข้ได้บอกไว้ และแล้ว ถึงวันงานที่ทอดกฐินก็มาถึง ญาติมิตรสนิทและเพื่อนบ้าน เดินทางโดยเรือเพื่อที่จะไปทอดกฐิน ในระหว่างที่เดินทางเพื่อจะนำองค์กฐินแห่ไปทางเรือนั้น และทุกคนต่างเห็นจระเข้ ว่ายน้ำตามไปด้วย จระเข้ตัวนั้นได้ว่ายตามไปสักพักหนึ่ง ก็บอกภรรยาเขาว่า ตนไม่สามารถจะตามไปด้วยได้แล้ว เพราะเหนื่อยอ่อนเต็มที ทำให้บุตรและภรรยาจึงวาดรูปจระเข้ขึ้น ใส่ภาพจระเข้ในธง แล้วแห่ไปจนถึงวัด แล้วเมื่อถึงวัดก็นำธงนี้ขึ้นไปบนวัดด้วย แล้วพระได้ทำพิธีจนกระทั่งสวดมนต์จบให้พรแล้ว จระเข้นั้นก็ขาดใจตายทันที เราในฐานะที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ควรรีบทำบุญเสียตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีโอกาสได้ทำเองอย่างจระเข้ แล้วจระเข้ก็ได้เกิดเป็นเทพที่ร่ำรวย บันดาลให้คนที่เคารพ ได้ทำมาค้าขึ้น ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสร้างบุญกุศลมีอำนาจเปลี่ยนแปลงภพภูมิได้ ยังสะท้อนให้เห็นว่าหากเรามัวแต่สะสมทรัพย์โดยไม่สร้างบุญ สุดท้ายเราก็อาจจะไม่มีโอกาสใช้มันในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองได้ เรื่องนี้ทำให้เราคิดได้ว่ากรรมติดตามเราเสมอ ทรัพย์สมบัติเป็นของชั่วคราว แต่บุญเป็นของแท้ที่ติดตัวเราไป หากยังมีโอกาสทำความดีและจงรีบทำก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะคะ ตั้งแต่นั้นมาธงรูปจระเข้จึงปรากฏตามวัดต่างๆ ในเวลาที่มีการทอดกฐิน วัดเขากะโหลกเป็นสถานที่ผสมผสานความงดงามทางสถาปัตยกรรม และตำนานพื้นบ้านที่น่าสนใจ ทำให้เป็นที่จุดมุ่งหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่จะมาเยือนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องราวดีๆอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่เล่าตำนานด้วย